ขอบคุณมากค่ะที่ไว้วางใจนะคะ เปิดไฟ เหรียญทรงยินดี ที่มีกล่องมีใบมีมีกล่องอะนะมีมีกล่องใส่มีตลับใส่ เมื่อสามสี่ปีสามปีที่แล้วขายกันจองกันน่าจะเหรียญละสองร้อยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เหรียญเนี่ยค่ะ เคยมีราคาถึงเหรียญละสองถึงสามร้อยบาท ปัจจุบันนี้ป้านาเห็นวางขายเต็มเลยที่ตามตลาดนัดนะเหรียญละยี่สิบบาท อยู่กับแผงพระ เคยเจอ ตกใจอ่ะ ตกใจจริงๆนะคะ ถ้าถ้าเราไปเจอแบบเราคนชอบเนาะคนรักเหรียญเนาะ เราเป็นนักสะสมเหรียญถ้าเราไปเจอเหรียญแบบนี้นะ วางอยู่ตามแผงที่ตลาดนัดอะวางกองกองรวมกับของเขี่ยกองอะไรเงี้ย เราจะตกใจเนาะเราจะมีความรู้สึกว่าหูยอะไรอะทำไมอะจะเคยซื้อหลายๆร้อย แล้วทำไมตอนนี้มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเจอป้านาก็จะเก็บถ้าราคาไม่สูงนักนะจะเก็บ จะซื้อมาคือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้สะสมแต่ก็เอามา มาแจกมาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย เหรียญทรงยินดี ที่เหรียญเขาก็จะมีเนี่ยถุงใส่ถุงกลมเดิมๆเลย ซองเดิมๆของกรมธนารักษ์ ให้ดูเหรียญจริง จริงๆอ่ะถ้าใครมีงานพิธีกะต่างๆอ่ะนะงานเอาไปเป็นของชำร่วย งานมงคลนะของชำร่วย ดีมากเลย เนี่ย ที่ระลึก ที่ที่ระลึกจัดสร้างพิพิธภัณฑ์พุทธ พุทธ อะไรนะมณฑล อ่าใช่พุทธมณฑล สร้างสร้างพิพิธภัณฑ์พุทธมณฑล เป็นของ เนี่ย อัคร ศาสนูปถัมภ์ปถัมภก ค่ะ เป็นองค์อุปถัมภ์เกี่ยวกับศาสนานะคะ ทุกศาสนาพระองค์ท่านเป็นอุปถัมภ์หมด พระองค์ท่าน สุดยอด น่าสะสมมากเลยนะ เนี่ย มีป้ามีอยู่สามเนี่ยเอ่อ เอฟ ซี ส่งมาสามร้อยเหรียญ ถ้าใครสนใจนะ ทักมาได้เลยสามร้อยเหรียญเนี่ยไปแจกงานพิธีเนาะ เป็นเป็นแบบมงคลอะทรงยินดี แล้วก็มีเหรียญอื่นๆอ่ะ อันนี้มาสามร้อยเหรียญเดี๋ยวป้านาเก็บแยกก่อน เดี๋ยวจะมาดูเหรียญอื่นกันต่อ